สวัสดีค่ะ ชาวธาตุลมนะคะ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีเมถุน ตุล แล้วก็กุมภ์ ยินดีต้อนรับสู่ Channel bobbi's Tarot ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำเป็น bi weekly ความรักกันนะคะสำหรับครึ่งเดือนแรกของเดือนมิถุนายนเนาะก็ตั้งแต่วันที่หนึ่งยาวไปจนถึงวันที่ สิบหก มิถุนายนนะคะ ไพ่ที่เราได้นะคะก็มีไพ่แปดถ้วย The World แปดดาบ สิบถ้วย ห้าเหรียญ Knight of Cups Page of Swords The High Priestess เจ็ดไม้เท้า แล้วก็ Ace of Pentacles นะคะ สำหรับคนโสดนะคะ คนโสด เรารู้สึกว่าตัวของคุณเนี่ยอาจจะเพิ่งออกมา หรือตอนนี้เนี่ยอาจจะกำลังเผชิญกับสถานะของการที่ ไม่สามารถเปิดเผยได้นะคะ บางคนเนี่ยเหมือนกับคุยกับใครบางคนอยู่ แต่ตัวของเขาเองเนี่ยมีความไม่ชัดเจนมาโดยตลอด ซึ่งคุณบางคนเนี่ยอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ ตกลงแล้ว สถานะของเราสองคนเนี่ยมันเรียกได้ว่าคนกำลังศึกษากันอยู่ หรือเรียกว่าเป็นแฟนได้หรือยังนะ อะไรเงี้ย คือเหมือนเขาก็กักกักเราตลอดเลย เรารู้สึกว่า บางคนน่ะเขาอาจจะมีคนรักหรือครอบครัวของเขาอยู่แล้วหรือเปล่า ที่ทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถที่จะ satisfy คุณได้ เขาไม่สามารถที่จะเติมเต็มคุณได้นะคะ คือเหมือนกับว่าเขาก็มีคนรักของเขา มีครอบครัว มีคนที่เขา เอ่อ รอคอยมาโดยตลอด หรือว่าคนที่เขาแบบรักอยู่แล้วอะ แต่ว่าพอเห็นคุณเข้ามา เขาก็รู้สึกว่า เฮ้ย คุณเองก็น่าสนใจมากๆเลยอะ คุณเองเป็นคนที่ดูแล้วเนี่ยโดดเด่น เป็นคนที่ เขาอยากที่จะเอาชนะ อยากที่จะทำให้คุณเนี่ยอยู่ใต้เขานะคะ แต่คือเหมือนกับเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้จีรังยั่งยืน ไม่ได้เป็นความสำคัญ เอ่อ ความสัมพันธ์ที่เหมือนกับ เขาให้ความสำคัญกับคุณนะ เรารู้สึกว่าที่ผ่านมาตัวของคุณเองอยู่ในสถานะของการที่พูดอะไรไม่ได้นะคะ จะบอกใครก็ไม่ได้นะว่าโอเคคบกับคนคนนี้อยู่ หรือว่าไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลยที่บอกว่าเฮ้ยคนคนนี้เป็นของเรา คือคุณอยู่ในสถานะของการที่เหมือนโดนถูกปิดตานะคะ โดนถูกห้ามให้ทำนู่นทำนี่ ทั้งๆที่ความจริงแล้วคุณเองมีความคิดของตัวเองนะ แต่คุณเลือกที่จะโอเค ถ้าเขาบอกให้ปิดตาเราก็ปิดตา ถ้าเขาบอกว่าอันเนี้ยไม่จริงเราก็พร้อมที่จะเชื่อเขา แต่พอวันหนึ่งอะเรารู้สึกว่าทุกๆอย่างความอดทนอะมันมีจุดสิ้นสุดของมันเนาะ แล้วเราก็รู้สึกว่าคุณเองอะจะผ่านจุดที่เรียกว่า มันเหมือนคุณอะถูก isolate มากๆเลย รู้สึกว่าถูก deserted อะ คือเหมือนกับ โดนถูกทิ้งให้อยู่ในที่ที่มันเหน็บหนาว ให้อยู่ในความอ้างว้างอยู่คนเดียว แก้ปัญหาคนเดียว ต้องเผชิญหน้ากับเรื่องแบบเนี้ยคนเดียว โดยที่ตัวของเขาเองอ่ะมีความสุขกับครอบครัวของเขา ตัวของเขาเองมีคนที่เขาอยากที่จะเดินต่อไปด้วยอยู่แล้ว โดยที่เขาเองไม่ได้ไม่ความจริงแล้วอ่ะเรารู้สึกว่าเขาเองเนี่ยอาจจะเป็นคนที่เหมือนให้ความหวังคุณมาโดยตลอดนะ ดูสิคนคนนี้เรารู้สึกว่าบางทีอย่างเงี้ยเขาเข้ามาแล้วอะตอนแรกอะคุณเองเหมือนตั้งความหวังกับเขาไว้ว่าเฮ้ยเนี่ยคนคนนี้แหละที่จะเป็นครอบครัวหรือว่าที่จะแบบคบกันไปต่อไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันเหมือนพอวันหนึ่งที่มันไม่ใช่อ่ะมันก็เลยกลายเป็นว่าคุณเองไม่กล้าที่จะบอกตัวเองว่าเฮ้ยพอเถอะเพราะว่าคุณรู้สึกว่า เฮ้ยมันยังมีโอกาสอ่ะมันต้องมีโอกาสสิระหว่างคุณสองคนเพราะเขาเข้ามาแล้วคุณรู้สึกว่าคนคนนี้เป็นคนที่มันใช่เป็น Prince Charming มากๆเลยอ่ะ คุณรู้สึกว่าเฮ้ยคนคนนี้มันคือคนที่คุณรอคอยมาโดยตลอดโดยที่บางทีอย่างเงี้ยมันอยู่ภายใต้ condition ของการปิดหูปิดตานะคะหลายๆคนเนี่ย คุณอาจจะทำงานร่วมกับเขาแล้วมีเสียงลือเสียงเล่าอ้างนะคะมีเป็นเหมือนแบบชื่อเสียงของเขาค่อนข้างเป็นที่รู้จักว่าเฮ้ยคนคนนี้ไม่เบานะเนี่ยดูสิเป็น Knight of Cups นะคะแต่คุณเองก็เลือกที่จะปิดหูปิดตาเลือกที่จะไม่ฟังหรอกคำพูดของใครหลายๆคนที่บอกคุณคุณรู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องไม่ judge เขาสิเราต้องไม่ตัดสินเขาจากคำพูดของคนอื่นทำไมเราถึงต้องไปเชื่อฟังคำพูดของคนอื่นล่ะแต่ไอ้คำพูดพวกนั้นน่ะเรารู้สึกว่ามันจะเข้ามาเหมือนเป็นบทเรียนให้กับคุณนะคะในตอนนี้เพราะว่าคนคนนี้ บางคนน่ะคือเหมือนกับ ที่คุณยังอยู่ที่คุณยังแบบอดทนกับคนคนนี้มากๆเลยเพราะว่าคุณเหมือนมีความหวังว่าโอเคเขาอะจะให้ความสำคัญกับเราเขาจะหันหน้ากลับมาหาเราอย่างเงี้ยแต่มันเหมือนกับ มันไม่เคยเกิดขึ้นมาสักทีคุณยังคงอยู่ในสถานะของการอยู่ในความลับของเขาเป็นคนที่คุณไม่สามารถพูดเรื่องของคุณสองคนให้กับคนอื่นได้รับรู้ได้เพราะบางคนอาจคืออย่างที่เราบอกเลยเขาอาจจะมีครอบครัวของเขาอยู่แล้วแล้วคุณเองอะไปตกอยู่ในสถานะของเขาเรียกว่าเป็นแฟนเก็บนะคะหรือว่าเป็นอะไรที่ไม่สามารถ เอ่ยได้อะคือคุณรู้บางคนคือคุณรู้อยู่แก่ใจว่าเฮ้ยความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอะ มันเป็นเหมือนความสัมพันธ์ที่ เขาเองก็ดูเหมือนว่าจะไม่ได้ให้เกียรติคุณนะเขาไม่เคยพูดหรือว่าไม่เคยที่จะแบบบอกกับคุณว่าเฮ้ยเราจะแบบเหมือนอยู่ด้วยกันนะอะไรเงี้ยคือเขามามาแบบเหมือนให้ความหวังคุณแต่ถามว่า ถ้าสมมติว่าคุณ คุณถามเขาว่าเฮ้ยระหว่างเรามันคืออะไรหรอ หรือว่าถามถึงเรื่องอนาคตว่าเฮ้ยเราจะ step หน้าคือ step อะไรอะไรเงี้ยเขาไม่สามารถบอกคุณได้ แล้วมันเหมือนกับ เรารู้สึกว่าลึกๆในใจอ่ะคุณเองก็รู้อยู่แล้วแหละว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอ่ะมันเหมือนกับคุณเองอยู่ในที่ที่มืดมาตลอด แล้วบางคนน่ะ คุณอาจจะรู้รับรู้ด้วยว่าเฮ้ยเขากับครอบครัวของเขาเป็นยังไงอะไรเงี้ย คุณอาจจะไปเจอแบบ ออนไลน์โซเชียลอะไรเงี้ยเป็น Facebook ของเขาคุณอาจจะไปเจอ account ของเขาที่แบบโพสต์รูปครอบครัวที่มีความสุขอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะ คือมันกลายเป็นว่า คุณจะเจอกับตัว ความเป็นจริงนะคะ เจอกับ สิ่งที่มันเป็น the truth อะคือสิ่งที่คุณพยายามหลบหลบหลีกมาโดยตลอดอะคุณจะได้เจอจะได้จะได้สัมผัส แต่อยากจะบอกคุณว่ามาไอ้พวกเนี้ยมันดันกลายเป็นสิ่งที่ทำให้คุณอะสามารถตัดใจได้จริงๆนะ เพราะว่าเรารู้สึกว่า คุณเองอะไม่ใช่ว่า อยากที่จะอยู่ในสถานะของการที่ เหมือนแบบหลบๆซ่อนๆหรือสถานะไม่เคลียร์แบบเนี้ยไปตลอดนะ แต่มันเหมือนกับคุณเองก็ยังมีความหวัง คุณเองก็ยังรู้สึกว่าเฮ้ยวันหนึ่งเขาจะเปลี่ยนวันหนึ่งเขาจะดีขึ้น เขาจะแบบเฮ้ยเขาจะหันกลับมามองเราแบบที่ให้ความสำคัญกับเรานะ แบบ ให้ความสัมพันธ์ระหว่างเราสองคนเนี่ยมันเคลียร์มันดีอะแต่มันเหมือนกับ มันให้ความหวังตัวเองอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆจนจนอย่างที่เราบอกอะมันจะมีเหตุการณ์ที่คุณเองจะได้ไปรับรู้ว่าเฮ้ยความจริงแล้วเขาเองก็มีความสุขโดยที่ไม่ได้มานั่งใส่ใจเลยนะว่าลึกๆแล้วเราจะเป็นยังไงเราจะเป็นตายร้ายดียังไงอะไรอย่างเงี้ย คือมันจะเป็นจุดที่ทำให้คุณเองอะ ตัดสินใจละว่าเฮ้ยอันเนี้ยไม่ไม่โอเคละไม่ worth it ละไม่คุ้มค่ากับการเสียเวลาในชีวิตของคุณ คุณเลือกที่จะเดินออกไปหาสิ่งที่มันตอบโจทย์มากกว่า หาการพักใจก็ได้นะ บางคนคือคุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยตรงเนี้ยอยู่แล้วมันมันร้อนตลอดเลย มันไม่มีจุดไหนที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามันสบายมันเย็นมันแฮปปี้คุณอยากที่จะไปเจอกับจุดที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยที่เนี่ยมันคือที่ของเรานะ คนนี้คือคนของเราและทำให้เรารู้สึกว่ามันมันสบายใจในการที่อยู่อะนะคะ เนี่ยดูสิเป็น the world มีการจบลง แต่เป็นการจบลงเพื่อเริ่มต้นใหม่นะ the world เป็น next chapter นะคะ ซึ่งก็อยากจะบอกเหมือนกันว่าสำหรับชาวธาตุลมนะคะ มันก็จะมีคนที่เข้ามาเพื่อที่จะมาเหมือนปลอบใจคุณเหมือนกันนะ คนคนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำนะคะ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีกรกฎพิจิกแล้วก็มีนนะคะ หรือว่าเป็นชาวธาตุดินนะคะ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีพฤษภกันแล้วก็มังกร คนคนนี้เรารู้สึกว่าเขาเข้ามาในตอนที่คุณ broken ในตอนที่คุณเนี่ยเหมือนเสียศูนย์ ในตอนที่คุณเองไม่อยากที่จะเปิดรับใครอะค่ะ คนคนนี้จะเข้ามาแบบเป็นเพื่อนก่อนนะ เขาไม่ค่อยกล้าที่จะเข้ามาลุดเข้ามาหาคุณอย่างเงี้ย แต่ว่าเขาเองเนี่ยพยายามที่จะยื่น ยื่นความเป็นเพื่อน ยื่นความมีมิตรภาพอะค่ะให้กับคุณ แล้วมิตรภาพตัวเนี้ยมันเป็น เห็นไหมมันเป็นเหรียญนะคะ มันมีความมั่นคงนะคะ มันไม่ใช่อะไรที่แบบ เอ่อ จะหวั่นไหวหรือว่าเป็นอะไรที่แบบ จะเปลี่ยนได้เร็วอะค่ะ เปลี่ยนผ่านเฟสได้เร็วอะไรเงี้ย ไม่ใช่นะ คนคนนี้สิ่งที่เขาจะยื่นให้กับคุณคือมิตรภาพ คือ friendship ที่เหมือนกับคุณสองคนค่อยๆเริ่มมาจากการที่แบบ เฮ้ย เป็นคนรู้จักกัน แล้วค่อยๆ เหมือนเห็นกันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย แล้ว เรารู้สึกว่าเขาเองเนี่ยค่อนข้างสนใจในตัวคุณนะคะ เขาค่อนข้างสนใจ แต่เหมือนกับเขาเองก็รู้ว่าคุณเนี่ยเหมือนจะเพิ่งออกมาจากความสัมพันธ์ หรือเพิ่งออกมาจากเขาเรียกว่าความ ความ broken ของคุณอะ มันก็เลยทำให้เขาไม่กล้า ไม่กล้าที่จะแบบอยู่ไม่อยู่เข้ามาแล้วแบบเฮ้ยเป็นแฟนกันไหมอะไรเงี้ย ไม่ เขารู้สึกว่าอยากให้คุณลืม อยากให้คุณพยายามที่จะแบบ เหมือนฮีลตัวเองให้ได้ก่อนน่ะ แล้ว step ต่อไปจะเป็นยังไง เดี๋ยวค่อยมาว่ากัน แต่ถามว่าคนคนนี้โอเคไหม เรารู้สึกว่าเขาโอเคมากเลยนะ คนคนนี้ แล้วเป็นคนที่ค่อนข้างมองไปในอนาคตนะคะ ไม่ใช่คนที่จะมาแบบเล่นๆเหมือนคนที่คุณกำลังคุยอยู่ หรือคนที่คุณเพิ่งเดินออกมา อืม คนคนนี้เนี่ยเรารู้สึกว่า เป็นคนจริงจังกับชีวิตพอตัวเลยนะ คิดถึงเรื่องการมีครอบครัว คิดถึงเรื่องของการที่อยากที่จะมีใครสักคนที่จะมา fulfill เขา อยากที่จะมีใครสักคนที่แบบ เหมือนเป็น twin ของเขาอะมาเป็นเหมือนคู่แฝดที่แบบเหมือนรู้ใจ เหมือน เป็นคนที่มันใช่อะแล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาเห็นอะไรบางอย่างในตัวของคุณที่มันค่อนข้างคลิกกับเขา คลิกกับสิ่งที่เขาต้องการพอดี เรารู้สึกว่าตัวของคุณเองเนี่ยจะเหมือนเริ่มปิดตัวเองไปสักพักเลยเหมือนกัน มันก็เลยทำให้ ความสัมพันธ์ครั้งนี้อาจจะใช้เวลาหน่อยนะ แต่เรารู้สึกว่า ถึงมันจะใช้เวลา แต่คุณเองเนี่ยถ้าได้ถ้าสมมติว่าได้ได้เดินออกมาแล้ว แล้วได้อยู่กับตัวเองสักพักหนึ่งอะเราคิดว่าคุณน่าจะเคลียร์มากขึ้น คุณน่าจะรู้แล้วล่ะว่าต้องการให้ความสัมพันธ์ครั้งต่อไปของคุณไปในทิศทางไหน เรารู้สึกว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มันจะเป็นอะไรที่สอนคุณนะคะ บางคนเรารู้สึกว่า โดยปกติแล้วอ่ะคุณเองเป็นคนที่ค่อนข้าง ไม่ได้ ไม่ได้เป็นคนที่ยังไงดีล่ะ ที่จะมาอดทนกับความสำคัญเอ่อความสัมพันธ์แบบเนี้ยนะ แต่มันเหมือนด้วยความที่ คุณเองคาดหวังเอาไว้ค่อนข้างมากนะคะ คุณมีความคาดหวังกับคนคนนี้ คนที่คุณกำลังคุยได้อยู่อย่างเงี้ยนะคะ คุณมีความคาดหวังกับเขามากๆ อาจจะเป็นเพราะเขาให้ความหวังคุณ เขาเป็นคนเหมือนในฝันของคุณ เป็นคนที่ถูกสเปคอะค่ะ เป็นคนที่คุณรู้สึกถูกใจ บางคนอาจจะด้วยรูปร่างหน้าตาอะไรอย่างเงี้ยด้วย มันยิ่งทำให้คุณเนี่ยเหมือนแบบ ถ้าสมมติได้เขานะ มัน มันก็คงจะดี เขาเป็นคนที่แบบคุณรู้สึกว่า พร้อมที่จะทุ่มสุดใจอะ มันก็เลยทำให้คุณเนี่ยไม่ค่อยกล้าที่จะเดินออกมายอมเขาทุกอย่างอะค่ะ แต่เรารู้สึกว่าถึงคุณจะยอมเขา แต่มันก็มีเขาเรียกว่าเงื่อนไขอย่างหนึ่งคือคุณรักตัวเอง คุณยังมีความรักตัวเอง มันก็เลยทำให้การเดินออกมา มันเป็นเหมือนทางออกที่คุณคิดว่าเฮ้ยมันดีที่สุดสำหรับคุณละ ในการที่จะเซฟตัวเอง แล้วก็ ในการที่จะแบบไปเริ่มต้นใหม่นะคะ แต่บางคนน่ะ เรารู้สึกว่ากว่าที่คุณจะเดินออกมาได้อะ บางคนมันอาจจะมีการที่คุณเนี่ยเหมือนเขาเรียกว่าวัดใจเขาอะ ไม่อยากจะพูดอย่างนี้เลย แต่ว่าดูจากไพ่แล้วอะ บางคนเรารู้สึกว่าบางคนมี self harm นะคะ มีการทำร้ายตัวเอง มีการที่แบบเหมือนพยายามที่จะดู เอ่อ reaction ของเขาว่าเขาจะทำยังไง เขาจะมาหาเราไหมอย่างเงี้ย ซึ่งมันเหมือนกับพอคุณได้คำตอบว่าเฮ้ยเขา เขาอาจจะไม่ได้ เอ่อ ไม่ได้เห็นใจ ไม่ได้สนใจขนาดนั้น มันก็เลยเป็น เป็นเหมือนฟางเส้นสุดท้ายที่มันขาดลงแล้วคุณตัดสินใจโอเคเดินออกมาเลยนะคะ ส่วนคนที่มีคู่ คนที่มีคู่เรารู้สึกว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักในช่วงนี้นะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างมีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ แล้วรู้สึกว่ามีใครคนใดคนหนึ่งระหว่างคุณหรือคนรักเนี่ย ตอนนี้กำลัง เผชิญหน้ากับปัญหาทางการเงินนะคะ แล้วเป็นการเผชิญหน้าโดยที่ทำให้มันเหมือนมี self esteem นะคะ ความเคารพในตัวเองหรือความมั่นใจในตัวเองของคุณอะมันค่อนข้างลดลงไป เพราะคุณรู้สึกว่าคนรักของคุณไม่ได้ support คุณเหมือนตอนที่ถ้าสมมติมันเกิดอะไรขึ้นกับเขาอย่างเงี้ย คุณ support เขาเต็มที่ คุณรู้สึกว่าลึกๆแล้วอะ คนรักของคุณค่อนข้างที่จะแบบ มีการเปลี่ยนแปลง เอ่อ มีการเปลี่ยนไปท่าทางของเขาอะมันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่า เฮ้ย ถ้าสมมติว่าคุณอยากที่จะไปต่อกับคนคนนี้ในอนาคต เริ่มไม่มั่นใจละว่าจะเป็น right person จะเป็นคนที่มันถูกต้องที่สุดอะ เพราะว่า ตอนเนี้ยในตอนที่ลำบากที่สุดอะคุณเริ่มเห็นธาตุแท้ คุณเริ่มเห็น ความเป็นตัวตนของเขาที่แท้จริงออกมา อาจจะมีในเรื่องของคำพูดนะคะ มีในเรื่องของคำพูดที่ออกแนวเหมือน อืม จะ จะ จะบอกว่ามันดูถูกไหม เอ่อ เราก็ มันก็เหมือนดูถูกอะคำพูดบางคำของเขา ซึ่งเขาเองอาจจะไม่ได้ตั้งใจหรอกที่จะพูดออกมานะ แต่ว่ามันเป็นคำพูดที่ มันกินใจอะอืม พอคุณได้ฟังเสร็จปุ๊บมันหึ เฮ้ยตกลงแล้วเธอคิดอย่างนี้กับเราจริงๆหรออะไรอย่างเงี้ย คือทุกอย่างมันอาจจะดูโอเค เขาอาจจะเคยพูดกับคุณว่าเฮ้ยไม่เป็นไรหรอก คือ ถึงแม้ว่าการงานการเงินเธออาจจะไม่ค่อยโอเค แต่ว่าเฮ้ยเธอยังมีฉันนะ ฉันยังคอย support เธออยู่ แต่พอถึงเวลาจริงๆอะ พอถึงเวลาจริงๆที่ทุกอย่างมันมันมันลงอะ คุณจะได้เห็นเลยว่าแบบเฮ้ยทำไมทำไมคนรักของคุณเขาเขาเหมือนแบบ อยากที่จะหันหลังให้กับเราจัง เหมือนเขาไม่ค่อยอยากที่จะร่วมทุกข์ร่วมสุขไปกับเราอะซึ่งตรงเนี้ยมันอาจจะทำให้คุณรู้สึกน้อยใจมากๆ แล้วค่อนข้างสับสน แล้วรู้สึกว่าคุณมีความสับสนมากๆเลยนะคะ ชาวธาตุลมในตอนนี้ คุณมีความสับสนว่าเอ๊ะจะยังไงต่อไป เพราะว่าคุณเองก็ไม่ได้อยากตกอยู่ในสภาพแบบเนี้ย แล้วก็ไม่ได้อยากให้แบบคนรักของคุณเขาต้องรู้สึก เอ่อรู้สึกแบบเนี้ย รู้สึกแบบเป็นเหมือนคุณเองก็เป็นภาระของเขาอะไรอย่างเงี้ย แต่มันเหมือนกับเป็นช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่มันค่อนข้างยากลำบากสำหรับคุณเหมือนกันน่ะนะคะ แต่เรารู้สึกว่า เฮ้ยมันดีนะ ช่วงเวลาเนี้ยคุณคุณจะได้เห็นจริงๆนะว่าใครที่รักคุณแบบมาจากหัวใจของเขา แล้วใครที่เขาเข้ามาด้วยผลประโยชน์นะคะ เป็นช่วงเวลาที่คัดกรองคนจริงๆนะ ช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดในชีวิตอย่างเงี้ย คุณจะได้เห็นเลยว่าใครพร้อมที่จะอยู่กับคุณ ใครที่เขาไม่พร้อมเนี่ย เรารู้สึกว่า เฮ้ยเขาอาจจะออกไปนะ แต่ถ้าสมมติเขาพร้อมที่จะอยู่กับคุณน่ะ เรารู้สึกว่าต่อให้คุณลำบากแค่ไหน เขาก็พร้อมที่จะสู้ไปกับคุณนะคะ แต่เรารู้สึกว่า ท้ายที่สุดแล้วอ่ะ มันเหมือนกับ ตัวของคุณเองอ่ะ กับคนรักของคุณน่ะ มันมีเหมือน เขาเรียกว่าการเชื่อมกันมี connection ระหว่างกันค่อนข้างสูงนะคะ มันก็เลยทำให้บางทีอย่างเงี้ย บางคนคือคุณอยู่ด้วยกันมานาน จนแบบเหมือนมีครอบครัว มีเป็นแบบลูกด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยมาหลายปี มันก็เลยทำให้ถ้าถามว่าจะให้เลิกกันจะให้ตัดกัน มันจะขาดไหม เรารู้สึกว่ามันไม่ขาด แต่มันก็เป็นความรู้สึกที่ว่า เฮ้ย คนรักของเราอ่ะ เขาเขารู้สึกแบบเนี้ยกับเรา คือใครไม่เจอกับตัว คือคุณก็จะไม่รู้หรอก บางคนคือคุณรู้สึกว่า เฮ้ย โลกมันสวยอะไรอย่างเงี้ย แต่บางคำพูดอะจากคนที่เรารักมากๆอะมันอาจจะอยู่ในใจเราไปตลอดชีวิตเลยก็ได้นะ บางคนถึงกับขั้นต้องเลิกกัน เพราะว่าไอ้คำพูดแบบเนี้ยเนี่ยแหละ เรารู้สึกว่าต่อให้คุณ รักกันแค่ไหน แต่คำพูดบางคำพูดอ่ะ มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่า ไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้แล้วอ่ะ มัน มันเป็นคำพูดที่ทำให้คุณเองอาจจะรู้สึกว่า ต่อให้ต้องลำบาก ต้องกัดก้อนเกลือกิน แต่ก็คงไม่มาขอร้องให้คนแบบเนี้ย คนที่มี attitude คนที่มีความคิดแบบเนี้ยต่อเราอ่ะ ให้ช่วยเหลือ คือมันอาจจะเป็นคำพูดในแง่นั้นไปเลยอะค่ะ คือเราไม่ได้บอกนะว่าคุณกับคนรักเนี่ย อาจจะต้องเลิกกัน แต่เรารู้สึกว่า เฮ้ย มันมีสิทธิ์สูงนะ มีโอกาสสูง เพราะมีความเป็น the world ที่บอกเราบอกว่า เฮ้ย มันอาจจะมีการจบลง แต่เป็นการจบลงแบบที่ตัวของคุณเองเนี่ย จะได้ตัวตนที่แท้จริงของคุณกลับมา แล้ว เรารู้สึกว่ามันเหมือนกับตัวของคุณเองอ่ะ จะมีการโฟกัสไปในเรื่องของการงานมากขึ้นนะ กับการเงิน เพราะคุณรู้สึกว่าไอ้พวกเนี้ย สิ่งที่คนรักทำให้คุณรู้สึกอ่ะ มาเป็นเหมือนแรงผลักดันที่ทำให้คุณอยากที่จะมีชีวิตที่ดีกว่าเดิม อยากที่จะแบบประสบความสำเร็จมากๆนะคะ แต่โดยรวมแล้วอะเรารู้สึกว่า ถ้าผ่านช่วงเนี้ยไปได้อะก็น่าจะโอเคขึ้นนะ แต่ต้องอาศัยความแบบใจเย็นมากๆ บางคนน่ะ คือเหมือนกับคุณเองก็อาจจะรู้อยู่แล้วว่า ว่าคนรักของคุณน่ะ ปากเขาอาจจะไปเร็วกว่าสมองนะคะ พูดอะไรออกมาอาจจะไม่ได้คิดหรอก เนื้อแท้ของเขาเขาอาจจะไม่ได้คิดหรอก แต่ว่าเหมือนปากเขาอะเขามาก่อนเลยอะเขาไม่ได้แบบ ไม่ได้กลั่นกรอง ไม่ได้ ไม่ได้คิดเลยว่าจะทำร้ายจิตใจเราอะนะคะ เราก็เลยรู้สึกว่า บางเรื่องอะ ถ้า ถ้าคุณรู้สึกว่า โอเค มันยอมได้ ก็ยอมไปนะคะ แต่ถ้าสมมติบางเรื่องที่คุณรู้สึกว่า เฮ้ย มันอยู่ไม่ได้แล้วอะ อยู่แล้วมันเหมือนแบบทรมานจัง ถ้าคิดจะออกมานะคะ ก็ออกได้ เพราะว่าเรารู้สึกว่าต่อให้ออกมาแล้วอะ คุณเองอะ ดันจะมีโชคดีมากด้วยนะ เหมือนจะได้เงินก้อนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย เป็นมรดกหรือได้ทรัพย์สินที่แยกออกมา ถ้าสมมติว่าคุณได้เลิกกันได้จบลงนะคะ ดันเป็นเหมือนแบบเป็นโชคให้คุณอะ อืม ช่วงนี้แปลกๆเหมือนกัน คือเหมือนกับคุณเองต้อง suffer ต้อง suffer แล้วก็จะได้โชคอะ ดูสิ ดูจากไพ่นะคะ แปดดาบ แปดถ้วย ห้าเหรียญ เจ็ด เอ่อ ไม้เท้านะ คือต้องลำบาก ต้องทุกข์ทรมาน ต้องแบบเจอกับอะไรหลายอย่าง จนคุณรู้สึกว่า เฮ้ย มัน give up นะคะ ในส่วนของคนมีคู่ก็แบบ รู้สึกว่าอาจจะเจอกับคนรักเนี่ยแหละ ต้องไฟท์กัน ต้องแบบเจอคำพูดต่างๆนานา แล้วรู้สึกว่า เฮ้ย มัน give up มันอยากที่จะเดินออกไปจากความสัมพันธ์ บางคนที่อาจจะยังไม่ออก โอเค คุณก็ ก็ยังทนอยู่นะคะ สิ่งที่คุณก็จะได้ก็คืออาจจะเป็นตัวเงิน support นี่แหละจากคนรักของคุณที่เข้ามาช่วยเหลือคุณ แต่ถามว่ามีความสุขไหม เรารู้สึกว่าลึกๆแล้วอะข้างในคุณไม่ได้มีความสุข แต่คุณ pretend คุณแสดงออกว่าคุณมีความสุขเพื่อให้ครอบครัวยังเป็นครอบครัว แต่สำหรับบางคนที่รู้สึกว่าเฮ้ยทนไม่ไหวแล้ว ต้องออกละ ตอนเนี้ยทนไม่อยู่ ไม่โอเคอย่างรุนแรง คุณเลือกที่จะเดินออกมา เรารู้สึกว่าคุณเองก็จะได้เงินเนาะ เป็นก้อนเลยอะ เป็นส่วนแบ่งที่จะได้ออกมานะคะ ไม่ได้ออกมาตัวเปล่า คือเรารู้สึกว่าต่อให้ตอนเนี้ยคุณลำบากมาก แต่ชีวิตของคุณน่ะ มันก็ยังมีอะไรที่ดีๆอยู่นะ อย่างน้อยอ่ะ คุณก็ยังมีไอตัวทรัพย์สินหรือยังมีตัวที่เป็นสมบัติติดตัวได้ออกมานะคะ เดี๋ยวขอดูไพ่เพิ่มนิดนึง สำหรับคนโสดนะคะ ใบแรกเลย separation นะคะ separation บอกเราบอกว่าจะต้องมีการลาจากกับสิ่งที่มันไม่ใช่ จากคนที่มันไม่ใช่นะคะ คนไหนที่เขาเข้ามาแล้วไม่ได้ทำให้จิตใจของเราเนี่ย มันสงบสุขเลย มันร้อน มันแบบไม่แฮปปี้อ่ะ มันถึงเวลาที่จะต้องเดินออกมาแล้ว เพื่อที่จะมาเจอกับสิ่งที่มันใช่ สิ่งที่มันดีที่สุดสำหรับตัวเองนะคะ ไม่มีประโยชน์กับการที่ทนอยู่ต่อกับความสัมพันธ์ที่มันไม่ work out เนาะ เสียเวลาไปก็เท่านั้นแหละค่ะ คนบางคนต่อให้คุณอยู่แทบตาย คุณพยายามแทบตายนะ แต่ถ้าสมมติว่าคนถ้ามันไม่ใช่ มันก็ไม่มีวันใช่นะคะ New Love นะคะ นี่ไงคนรักใหม่เข้ามากำลังจะเข้ามาหรืออาจจะเข้ามาแล้วก็ได้นะคะ คนคนนี้เรารู้สึกว่า calling in your soulmate คือเป็นในสิ่งที่คุณเคยขอคนที่คุณเนี่ยอยากที่จะได้ หรือตัวของคุณเองอย่างที่บอกว่าอาจจะเป็นในสิ่งที่เขาอยากที่จะได้ คุณจะได้เจอกับคนที่มันเหมือนมันค่อนข้างคลิกกันมากกว่าคนปัจจุบัน แล้วความสัมพันธ์เนี่ยมันมีท่าทีที่มันจะดีกว่านะคะ ส่วนคนที่มีคู่ คนที่มีคู่ไพ่ใบแรกเลยนะ deception เนี่ยมันคือสิ่งที่เราค่อนข้างกังวล เพราะเรารู้สึกว่าคนรักของคุณอะ คือถามว่าคุณรู้จักคนรักของคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วหรือยังนะคะ ปากของเขาอะก่อนที่มันจะลำบากหรือว่าก่อนที่จะมีเรื่องราวอะไรอย่างเงี้ย เขาเองอาจจะพูดได้บอกว่าโหรักคุณมากเลยยอมให้คุณได้ทุกอย่าง ต่อให้ลำบากแค่ไหนก็จะดูแลจะจะเลี้ยงดูอย่างดีอะไรอย่างเงี้ย แต่พอถึงเวลาเขาได้ทำอย่างที่เขาได้สัญญาเอาไว้แล้วหรือเปล่านะคะ อันนี้คือสิ่งที่อยากที่จะ เหมือนแบบ เอ่อ bring up เนาะ คือรู้สึกว่าหลายๆคนน่ะ คุณเชื่อในสิ่งที่เขาอยากให้คุณเชื่อ อยากให้คุณเห็น แต่พอความเป็นจริงที่คุณเจออะ มันค่อนข้างจะ contrast กัน มันค่อนข้างที่จะต่างกันมากๆ จนทำให้ มันเหมือนตัวของคุณเองก็อาจจะรับไม่ค่อยได้กับสิ่งที่มัน ออกมานะคะ Finances and career นี่ไง มันมีปัญหาในเรื่องของเงิน หรือว่าอาจจะเป็นในเรื่องของการงานนะคะ ที่บางคนเนี่ยอาจจะมีปัญหาปัญหาในเรื่องของงาน ปัญหาในเรื่องของการเงินนะ บางคนอาจจะโดน lay off ให้ออกจากงานนะ หรือว่าอาจจะมีปัญหาการติดขัดในเรื่องของการเงินก็ได้นะ เพราะตอนนี้ทุกคนก็ค่อนข้างระวังการใช้เงินใช่ไหมล่ะนะ เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย มันอาจจะมาพร้อมกันนะ deception finances and career คือแล้วมาพร้อมกับตัว Page of Swords ตรงนี้อีก ที่มันบอกเราบอกว่าเฮ้ยมันอาจจะมีคำพูดอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันเหมือนกับว่าทำให้มันกินใจแล้วมันค่อนข้างสะเทือนใจกับคุณ เพราะว่า เรารู้สึกว่าคนรักของคุณน่ะ ไม่ใช่ว่าเขาเป็นคนแย่เป็นคนที่ไม่ดีอะไรอย่างนี้นะ แต่เรารู้สึกว่าสิ่งที่เขา เรารู้สึกว่าเขา impress กับการเป็นคุณที่ใส่หน้ากาก การเป็นคุณที่มีหน้าที่การงานที่ดี การเป็นคุณที่มีเงินหรือว่ามีมีอะไรให้เขาภูมิใจอะค่ะ เป็นเหมือนสิ่งที่เราใส่หน้ากากใส่กันใช่ไหมบางคนเนี่ยมันก็เป็นเหมือนแค่หัวโขนนะตำแหน่งสูงๆอะไรอย่างเงี้ย แต่แต่มันคือสิ่งที่เขา เขาเหมือน เหมือนรักคุณเป็นสิ่งที่ประกอบ เป็นคุณที่ทำให้เหมือนเขา attract อะค่ะเขารู้สึกว่า เฮ้ย คนคนนี้เป็นถึง manager นะ เป็นถึงแบบผู้จัดการนะ มันเป็นสิ่งที่เหมือนทำให้เขารู้สึกว่ามัน proud มันภูมิใจอะการที่มีสามีเป็นผู้จัดการนะ มีภรรยาเป็นโอ้โหผู้ตรวจสอบบัญชีนะ อะไรอย่างเงี้ย คือเข้าใจไหมคือมันมีอะไรที่แบบ เฮ้ย บางทีความรักมันไม่ใช่แค่เฮ้ยฉันรักเธอนะ แต่มันมีในเรื่องของเฮ้ยฐานะของคนคนนี้เป็นอย่างนี้ ฐานะของอีกคนนึงเป็นอย่างนี้ เฮ้ยคนคนนี้ดีกว่า เหมาะสมกับการเป็นคนรักของเรามากกว่า อย่างเงี้ยนะคะ religious factors นะคะ อืม มาจากการเลี้ยงดูก็ได้ คือเรารู้สึกว่าปัญหาตอนนี้มันมีทั้งปัญหาทางเอ่อปัญหาทางด้านของการเงินแล้วก็ career แล้วก็บางคนอาจจะมีเขาเรียกว่าปัญหาจากการเลี้ยงดูที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ปัญหาจากการเลี้ยงดูหมายถึงยังไง คือบางคนตอนนี้คุณอาจจะมีความรู้สึกว่า เฮ้ยมันติดขัดมากเลยในเรื่องของการเงินการงานอะไรอย่างเงี้ย แล้ว คนรักของคุณอยากให้คุณทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง ในสิ่งที่ครอบครัวของเขาต้องการ หรือตัวของเขาต้องการให้คุณทำ ซึ่ง มันค่อนข้างขัดมากๆเลย ขัดกับความเป็นตัวของคุณ ขัดกับความเชื่อ belief หรือว่าเป็นในเรื่องของการใช้ชีวิตของคุณ ครอบครัวของคุณที่สั่งสอนคุณมา คุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันค่อนข้างขัดกัน เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยตัวตัวเนี้ยมันอาจจะเป็นสอง factors ใหญ่ๆเลยนะ ที่มามาเป็นเขาเรียกว่า ส่วนประกอบในชีวิตของคุณที่ทำให้คุณเนี่ยเหมือนค่อยๆห่างจากกัน ค่อยๆที่แบบแยกจากกันอะนะคะ แต่เรารู้สึกว่า ถ้าสมมติอดทน อดทนไปได้ แล้วคุณคิดว่าคนคนนี้ยังมีค่ามากพอให้อดทน ครอบครัวก็ยังเป็นครอบครัวนะ แต่ถ้าสมมติคุณรู้สึกว่า เฮ้ย มัน ไม่ไหวละ มันถึงคอหอยแล้วอะคือทนจนไม่จะทนยังไงละ ก็ออกมาดีกว่า ออกมาแล้วรักษาใจของเราเองนะคะ คุณเป็นคนที่มีความสามารถนะ แล้วคุณเองเนี่ยเรารู้สึกว่าไม่มีทางที่จะลำบากแน่นอนด้วยความสามารถด้วยความพยายาม ความของที่คุณเนี่ยเป็นคนที่สู้มาโดยตลอดสู้โดยไม่ถอยอย่างเงี้ย ไปไหนก็ไม่มีวันลำบาก ไม่มีทางที่จะแบบอดตายแน่นอนนะคะสำหรับชาวธาตุลมเนาะก็อันนี้นะคะก็เป็นการพยากรณ์นะคะ ถ้าสมมติว่ามันดู intense มันดูแบบโหยเครียดมากเลยค่ะ รู้สึกว่าวิตกกังวลกับอันนี้มากๆเลยหลังจากฟังคำทำนายเนี่ย อยากจะบอกนะคะ บอกว่าเฮ้ยคำทำนายอ่ะ ไม่ว่าจะที่ไหนก็ตามนะ ไม่ว่าเขาจะบอกว่าแม่นหูร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีวันเป็นจริงแน่นอนค่ะ อย่างมากสุดการพยากรณ์คือมัน เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ เพราะว่า อย่างที่บอกเลยคือ การพยากรณ์น่ะมัน มันค่อนข้างโดยรวมมากๆอ่ะ มันไม่ได้แบบดูตัวต่อตัวด้วยซ้ำอ่ะ คือคุณไม่สามารถเชื่อในสิ่งที่คุณไม่ไม่เจอกับตัวของคุณเองได้นะคะ คุณต้องเชื่อในสิ่งที่มันเหมือนคุณเจอด้วยตัวเอง คุณ experience กับมัน face to face นะ ไม่ใช่สิ่งที่แบบ โอ้โห ดูบน YouTube นะคะ แล้วจะเชื่อว่า เฮ้ย มันต้องถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีทางเป็นจริงนะคะ ถ้าใครบอกอย่าไปเชื่อค่ะ เขาหลอกคุณแล้วล่ะนะ เอ่อ ยังไงก็แล้วแต่นะคะ คืออันเนี้ยเน้นย้ำกาดอกจันหนึ่งร้อยล้านดวงเลยนะ ว่า อย่าเอาความสุขของคุณนะคะ มาติดไว้กับตัวคำพยากรณ์แค่นี้นะคะ อย่าเอาความสุขของคุณมาแบบ มาแฮงเอาไว้อะเพราะไม่อย่างนั้นแล้วอะคุณจะเชื่อกับคำพยากรณ์จะลืมใช้ชีวิตจริงของคุณไปนะคะ โอเค ยังไงก็แล้วแต่นะคะ ฝากกดไลค์ แชร์ แล้วก็ subscribe channel Bobbi's Tarot ด้วย เจอกันคลิปต่อไปค่ะ